เพื่อนๆครับผมวันนี้ผมมีรถเข้าใหม่หนึ่งคันอยากจะนำเสนอเพื่อนๆนะครับผมรถยนต์ที่อึดถึกทนไม่จุกจิกนะครับผมซื้อใช้เป็นรถมือสองเนี่ยหลายคนบอกผมว่านะครับ เอฟ ซี บอกผมว่าซื้อไปใช้งานแล้วนะครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับมีแต่ความสุขนะครับก็ได้รับเสียงตอบรับเป็นอย่างดีนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับเพราะว่าซื้อไปนะครับมันไม่จุกจิกเลยนะครับใช้ สองถึงสาม ปีนี่คือแบบแทบจะแบบซ่อมบำรุงนี่คือสบายเงินในกระเป๋ามากเป็นรถที่แบบซ่อมก็จบนะครับผมนะฮะช่างไม่เก่งยังซ่อมจบเลยนะครับสำหรับรถรุ่นนี้เป็นอะไรที่ไม่จุกจิกเลยอะไรก็ถูกมากๆนะครับคันนี้คือ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สองพันเก้า นะครับสีเทาอมเขียวเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับสีสันก็สวยงามสะอาดสะอ้านดีนะครับคันนี้ผมใช้อยู่ในช่วงเวลาหนึ่งเลยนะครับใช้อยู่ สองถึงสาม เดือนระหว่างที่ขายรถไฟฟ้าไปแล้วแล้วก็รอรถไฟฟ้าคันใหม่ผมก็เอาคันนี้มาใช้วิ่งซื้อดูรถวิ่งไปวิ่งมานะครับไปปราจีนไปชลบุรีไปอะไรมาหมดแล้วนะครับผมแล้วก็ ผมใช้เองก็ชอบเลขสวยๆก็เลยสลับเลขสวยๆใส่ให้นะครับสี่ขอไข่ฮอนคู่สามสามสองหนึ่งป้ายนี้ให้ไปด้วยเลยนะ ห้าพัน ถึงหมื่นนะขายได้นะครับสำหรับป้ายนี้ ห้าพัน ถึงหมื่นขายได้นะฮะ ด้านในนะครับก็ พวกต่างๆนะครับที่ถลอกปอกเปิกเราก็ฟื้นฟูให้หมดนะครับถอดซักถอดฟอกถอดสปานะครับเบาะเบอะต่างๆนะครับก็ทำให้ใหม่หมดนะครับสวยงามนะครับอันนี้เบาะเป็นหนังแท้เหมือนเดิมนะครับผมเดิมๆเลยนะครับแต่ให้ช่างที่เขาแบบฟื้นฟูเบาะคืนสภาพเบาะมาทำให้นะครับก็สวยงามดีนะฮะนี่เห็นไหมฮะแผงประตูต่างๆนะครับก็ให้ช่างนะครับที่เขาทำเกี่ยวกับภายนงภายในอ่ะมาทำให้นะฮะสวยงามไปหมดนะครับช่วงล่างก็เก็บไปหมดแล้วนะครับประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับแหลกก็เปลี่ยนใหม่นะครับผมบูชต่างๆนะครับแท่นโครงแท่นเครื่องจัดการทำหมดแล้วนะฮะ คันนี้ใช้น้ำมันอย่างเดียวเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมนี่นะฮะเลขไมล์ก็วิ่ง สองแสนสามหมื่น กว่ากิโลนะครับ ถือว่าไม่เยอะเลยนะสำหรับรถปี สองพันเก้า นะครับถือว่าไม่เยอะนะครับ ด้านหลังก็ กว้างขวางนะครับ คันนี้บอดี้สวยจริงนะครับหน้าเดิมท้ายเดิมน็อตไม่แกะสักตัวเลยนะฮะ น็อตไม่แกะสักตัวเลยนะครับหน้าเดิมท้ายเดิมรางน้ำฝนเดิมๆนะครับฝากระโปรงเดิมๆนะครับหลุมเมื่อไหร่ก็สวยนะครับนี่นะฮะอุปกรณ์มีหมดนะฮะเครื่องมือต่างๆแม่แรงมีหมด หลุมก็ไม่เคยพ่นไม่เคยโดนกระแทกหนักหรืออะไรแต่อย่างใดนะครับผมนะฮะ สีสันก็สวยงามนะครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันบ้าง สตาร์ทที่จะติดครับนี่นะฮะ สตาร์ทที่จะติดเลย ห้องเครื่องก็สวยนะไม่หยดไม่ย้อยเลยเห็นไหมฮะนี่นะฮะ เนี่ยควันเครื่องไม่มีน้ำมันเครื่องใส่กิ๊กเลยผมถ่ายไปแล้วรอบหนึ่งด้วยตอนที่เอามาใช้เนี่ยถ่ายน้ำมันเครื่องไปให้แล้วรอบหนึ่งนะครับฝากระโปรงก็เดิมๆนะครับเบ้าโช้คหน้าเบ้าโช้คซ้ายขวาเลยเดิมๆหมดเหรียญบาทเหรียญบาทอะไรที่เขาบอกเนี่ยอยู่ครบหมดนะฮะ นี่นะฮะไฟหน้าก็ใส่กิ๊กๆแบบนี้เลยนะฮะ ไปขับกันบ้างดีกว่านะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนตัวรถนะภายในก็ถือว่า กว้างขวางนั่งสบายดีก็ตามสไตล์ออติสนะครับใครที่แบบตามเราอยู่เพื่อนๆที่ตามเราอยู่นะครับก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าร้านเราขายออติสไปเยอะมากๆนะครับผมขายออติสไปเยอะมากๆแต่เราจะขายแต่รถบ้านแท้นะครับไอ้พวกแท็กซี่ปลดป้งปลดป้ายผมไม่ได้ขายนะครับผมเพราะว่า นะฮะเราเน้นแต่รถบ้านนะครับผม ถ้าตรวจสอบพบเจอว่าคันนี้มันเป็นแท็กซี่มาก่อนผมก็ยกให้พี่ฟรีไปเลยเอาไปใช้ฟรีๆเลยแล้วก็แถมเงินให้พี่ไปค่าตกใจไปให้พี่อีก สองแสน บาทเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะครับขับขี่ดีนะครับผมนี่นะฮะใครที่อยากได้ก็ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองเหมือนเคย ต่างจังหวัดก็มีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์นะครับมาดูรถไม่ได้ให้เพื่อนให้ญาติมาดูก็ได้หรือไม่มีใครมาดูจริงๆไว้ใจเราจริงๆมัดจำมาเหมือนหลายๆท่านนะครับมัดจำมาปุ๊บผมก็สไลด์ออนถึงหน้าบ้านพี่เลยภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับถ้าอยู่ไม่ไกลก็ส่งให้ฟรีถ้าอยู่ไกลก็ค่าขนส่งแล้วก็ตกลงราคากันนะครับผมนี่นะฮะขับขี่ดีจริงๆนะครับฟิล์มเห็นไหมฮะเมื่อกี้มองจากข้างนอกเข้ามามันจะดูมืดแต่ข้างในออกไปในใสกิ๊กเลยเห็นไหมฮะเคลียร์สายตาเพราะฟิล์มเนี่ยติดมาก็ หกพัน กว่าบาทนะครับผมใช้แบบคาร์บอนเซรามิกอย่างดีนะครับผมเนี่ยฮะใครที่อยากได้นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมหรือว่าถ้าจะกรุณานะครับผมก็ถ้ายังไม่ติดตามก็กดติดตามนะครับแต่ บอกเพื่อนก็ได้นะครับถ้ามีรถอยู่แล้วถ้าใครยังไม่พร้อมนะครับบอกเพื่อนก็ได้ถ้าเพื่อนหารถก็ฝากแชร์ไปนะครับก็จะเป็นการขอบคุณมากนะครับผมยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยฝากร้านเล็กๆไว้ด้วยนะครับรถยนต์คันพิเศษเกรด A ที่ IZE USED CAR นำมาเสนอนะครับคุ้มค่าคุ้มราคากับเงินที่พี่เสียไปแน่นอนนะครับคอนเซ็ปต์ร้านเราซื้อไปใช้งานอย่าซื้อไปซ่อมขอบคุณครับ